สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็ได้มี ปลั๊กพ่วงมาอีกอันนะครับบอกไฟมันไม่เข้าอ่ะใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะเราเสียบปลั๊กดูก่อนครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวใช้หัวแรงทดสอบก่อน เสียบไฟดูว่า ไฟมันมาหรือเปล่านะ นี่ครับใช้หัวแรงก็ได้ครับเสียบไฟดู ไม่มาครับไฟไม่ติดครับไฟแดงไม่มีนะนี่ ไม่มี นี่ถ้าเสียบปลั๊กปกติมันจะมีไฟแดงขึ้นนะ นั่นนี่อย่างนี้ครับนี่ อันนี้เรามา แกะดูกันก่อนครับว่ามันเป็นอะไร สายขาดหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวถอดดูก่อน ถอดดูก่อนว่ามันเป็นอะไร สายนี้ก็ไม่ได้ขาดนะเพื่อนเนี่ย ลวดสวิตช์มันเสียหรือเปล่า สวิตช์มันเสียหรือเปล่า หรือว่าสายขาดตรงปลั๊ก ก็บอกไม่ได้อีกอะ เนี่ย มันก็ไม่ได้ขาดนะเพื่อนเนี่ย ยังแน่นอยู่เลยนะ อาจจะมีปัญหาตรงปลั๊กเสียบแล้วครับ ตรงปลั๊กนี่ขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อนเนี่ย ถ้าปลั๊กนี่ไม่ขาดก็ประมาณแถวๆนี้แหละเดี๋ยวไปหาเครื่องมืออุปกรณ์ช่วยตรวจสอบก่อนครับ มาครับเพื่อนๆจะมาทดสอบกันนะ อันนี้เอาไว้นี่ก่อน ไล่สายมันครับว่าสายมันขาดหรือเปล่านะเอาเสียบปลั๊กเข้าไปก่อน นี่ใช้แค่ ไอ้คนคนนี้วัดครับนี่ไม่มีนะนี่ ไม่มีนะครับนี่ ตอนนี้มีนี่ อันนี้คือมันนี่หายแล้วครับเนี่ยนี่นะ นี่ ลองถอดแล้วก็ ถอดแบบนี้ก็หมุนปลั๊กครับหมุน กลับมา นี่ครับ นี่ไฟมีมาถึงนี่แล้วครับนี่ นี่ แสดงว่าสายขาดครับสายเส้นไหนนะ ฝั่งนี้ นี่ขาดครับนี่ไม่รู้เส้นไหนขาดนะ นี่รู้แล้วว่าสายขาดตรงปลั๊กนี่ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าสายเส้นไหนขาดครับ ก็ใช้มิเตอร์เสียง เราต้องใช้สองอย่างนะครับ นี่ ใช้มิเตอร์เสียงครับเพื่อนไม่ต้องไปดูว่าค่าเท่าไหร่ยังไงนะ นี่ จะรู้ว่าสายเส้นไหนขาดครับจับนี่ เอาจับขาปลั๊กเอานี่อย่างนี้ สีน้ำเงิน นี่อันนี้ ไม่รู้ว่าเส้นไหนขาดนะต้องไอ้เส้นที่ดีๆอีกข้าง จิ้มสายไหน นี่ สายสีน้ำเงินขาดครับนี่ แต่ขาดตรงปลั๊กนี่ครับ เดี๋ยวเรามา จัดการเอา ปลั๊กนี่ออกก่อนครับปลั๊กไฟออกก่อนนะ มิเตอร์ออกก่อน นี่ ค่อยๆปาดเข้าไป ไม่ต้องปาดให้ขาดแล้วดึงดูครับว่ามันจะขาดอยู่ตรงไหนนะ นี่ สายสีน้ำเงินขาดใช่ไหม นี่ครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้เลยนี่เห็นเลย อ้าวตรงนี้ไม่ใช่อ้าวลืมไป ตัดขาดเลยเนี่ยมันก็ขาดแล้วไปลีลาทำไมวะนะแค่นี้แหละ นี่ครับดึงออกมาแล้วนี่ คือสายสีน้ำเงินขาดครับนี่ปลั๊ก ก็ต้องเปลี่ยนปลั๊กใหม่นะครับ ทำการเปลี่ยนปลั๊กตัวผู้ใหม่ครับนี่นะ นี่ ตอนนี้ประกอบตัวนี้ไว้ก่อนครับเพื่อนๆนี่ มาประกอบไอ้ตัวปลั๊กไว้ก่อนนะปลั๊กตัวเมียนี่ ประกอบไว้ก่อน ประกอบปลั๊กไว้ก่อนเดี๋ยวประกอบปลั๊กตัวผู้เสร็จจะได้ลองทดสอบง่ายๆครับ มันไม่ได้เสียตรงนี้หรอกครับเนี่ย มันเสีย ไอ้ปลั๊กมันขาดสายไฟมันขาดตรงปลั๊กตัวผู้นะ คิดว่าตรงนี้ไม่มีปัญหาละ ประกอบไว้อย่างเก่าก่อน เราได้ปลั๊กตัวผู้มาแล้วก็ถอด ทำการใส่ปลั๊กเลย นี่แหละอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆมันปลั๊กพ่วงนี่นะมันจะมีปัญหาก็อย่างนี้แหละ มันก็ไม่เท่าไหร่นะมีปัญหาก็ไม่เท่าไหร่ ปัญหามันก็จะเป็นกันอย่างนี้แหละสายขาดเนี่ย ขาดตรงปลั๊กตัวผู้แล้วก็จะมาขาดตรงคอตรงนี้เนี่ยคอตรงเนี้ยจะขาดบ่อย กับปลั๊กตัวผู้นี่แหละครับตรงปลั๊กตัวผู้นี่ก็ขาดนะขาดประจำ บางคนไม่เข้าบางคนไม่นั่นหรอกก็ไม่ซ่อมก็รู้ว่าไฟไม่เข้าแล้วก็ทิ้งเลยก็มี เอาไปขายเป็นของเก่า ขายเป็นของเก่า ของเก่าก็เอาไปขายต่อบางทีเข้าไม่นั่นเขาก็ซ่อมไม่ใช้ นี่ มาเสียบไฟดูครับ ไฟตัวนี้จะติดหรือเปล่านะ เสียบดู นั่นติดแล้วครับนี่ ไม่ต้องรอแล้วครับใช้ได้แล้วครับอย่างนี้นี่ไฟติดแล้วเนี่ย ถือว่าใช้ได้แล้วครับนี่ อ้าวอันนี้ยกนี่ลงก่อน นะนี่ติดแล้ว ดูหัวแรงครับนี่เนี่ย ดูหัวแรงนะครับเพื่อนๆ ติดนั่น ติด ใช้ได้แล้วครับนี่ เสร็จแล้ว ปลั๊กพ่วงไฟไม่เข้าของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ สาเหตุอาการเสียของมันคือว่าสายปลั๊กตัวผู้ขาดครับ ขาดตรงขั้วปลั๊กนี่เลยครับนี่ ก็เลยทำการเปลี่ยน เอาปลั๊กมาใส่ใหม่แล้วครับนี่ก็ใช้ได้แล้วครับไฟเข้าใช้งานได้แล้ว นี่คือแนวทางการซ่อมเพื่อนๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายแล้วครับ บางครั้งบางคราวมันก็จำเป็นต้องทำเองครับอย่างปลั๊กเนี่ยเปลี่ยนปลั๊กแบบนี้เราก็ต้องซ่อมเองทำเองครับไม่ต้องไป เสีย ค่าช่างครับ ปลั๊กแบบนี้ก็สามารถที่จะซ่อมเองได้ครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องก็หาช่างก็ได้นะถ้า เราสนใจสักนิดหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องก็หาช่างก็สามารถซ่อมเองได้ครับ นี่คือแนวทางการซ่อมครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เขาจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ